พิสูจน์เรื่องจริงกันต่อนะครับกับเรื่องราวอาถรรพ์ปริศนาของชาวบ้านบึงกาฬที่ใช้ความพยายามถึงสามครั้งช่วยกันกู้ซากเรือกำปั่นขึ้นมาจากแม่น้ำโขง แต่หลังจากนั้นครับ หลายคนเจอสิ่งเร้นลับกับตัว จนเชื่อกันว่านี่เป็นอาถรรพ์วิญญาณเฮี้ยน เราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ
นับเป็นความยินดีของเจ้าหน้าที่และชาวบ้านท่าไคร้จังหวัดบึงกาฬหลังช่วยกันกู้ซากเรือกำปั่นโบราณที่จมอยู่ก้นบึ้งของแม่น้ำโขงมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นฝั่งได้เป็นผลสำเร็จ แต่ที่ผ่านมาชาวบ้านบอกว่า ได้พยายามกู้ซากเรือโบราณลำนี้มาแล้วถึงสองครั้ง แต่ก็เพิ่งมาสำเร็จผลในครั้งนี้ จึงนำซากเรือโบราณมาเก็บรักษาไว้ที่วัดโพธารามหรือวัดหลวงพ่อพระใหญ่เพื่อเป็นมรดกของชุมชนให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ในช่วงระหว่างที่เรือกำปั่นโบราณลำนี้ครับยังจมอยู่ในแม่น้ำโขงมีชาวบ้านครับพยายามดำน้ำลงไปเพื่อหาสมบัติสิ่งของมีค่าที่ซุกซ่อนอยู่ภายในแต่ก็ต้องเจอกับเรื่องราวอาถรรพ์ของวิญญาณเจ้าของเรือครับที่ยังวนเวียนเฝ้าหวงสมบัติไม่ยอมไปผุดไปเกิดครับ เรื่องเล่าขานของเรือกำปั่นโบราณลำนี้ในอดีตเป็นเรือบรรทุกสินค้ามาจากจังหวัดนครพนม ข้ามไปขายอย่างนครเวียงจันทร์สปป.ลาว แต่ระหว่างการล่องมาตามแม่น้ำโขงมาถึงอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายหรือจังหวัดบึงกาฬในปัจจุบันเรือได้เกิดอับปางลงกลางแม่น้ำคนขับเรือคนงานจึงสละเรือเอาชีวิตรอดมีเพียงสองสามีภรรยาชาวต่างชาติยอมขังตัวเองอยู่ภายในเรือจมหายไปกับสายน้ำเพราะเป็นห่วงทรัพย์สิน นับตั้งแต่นั้นมาเรื่องราวอาถรรพ์สิ่งลี้ลับก็ถูกบอกเล่ากันปากต่อปากบางคนบอกว่ามักได้ยินเสียงคล้ายกับคนร้องโหยหวนลอยมาตามลำน้ำโขง
ไอ แปดค่ำสิบห้าค่ำ ในช่วงนี้จะได้ยินเสียงเด็ก และก็ผู้ใหญ่โหยหวนร้องขึ้นมา
อืม ครับ
ขอความช่วยเหลือเหมือนกันครับอยากจะขึ้นมาที่ผมเป็นผู้ใหญ่ก็จะเอาขึ้นทีนึงแหละครับ
อืม ครับ
แต่มันก็มีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยตัวเงินที่จะจ้างผู้รับเหมาเข้ามาขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องเล่าอาถรรพ์ที่มากับเรือโบราณลำนี้ยังพบว่าระหว่างการกู้ซากเรือทั้งคนงานและชาวบ้านก็ล้วนพบเจอกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติจนต้องมีการทำพิธีขอขมาก่อนจึงดำน้ำพบจุดที่เรือจมและระหว่างการเคลื่อนย้ายเรือมาไว้ที่วัดก็มีเสียงโหยหวนได้ยินตลอดทาง
น้ำหนักเรือก็หนักมากทำให้กระบะรถไปติดกับล้อรถ
อืม
ซึ่งระยะเวลาการเดินรถออกจากท่ากำปั่นมันมีเสียงดังจากแรงเสียดสีของล้อรถกับกระบะนะครับมันเหมือนกับเสียงโหยหวนอะไรที่ว่ามันมันขนลุก <laughs> มันเสียงโหยหวนดังวีดวีดออกมาเนี่ยมันเหมือนกับเสียงร้องเสียงโหยหวนแบบแบบว่ามันห่วงอะไรอย่างประมาณนี้
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
เพราะคนที่ดูนั้นก็ขนลุกก็ต่างคนก็ต่างพูดออกมาว่ามันเป็นเสียงที่น่ากลัว
ครับ
ก็ไม่มีทางเลือกก็ให้ก็ใช้รถเครนยกท้ายครับยกท้ายเรือขึ้น
อืม ครับ
ให้มันช่วยพยุงขึ้น
ทีมพิสูจน์ความจริงยังได้ข้อมูลอีกว่าจุดประสงค์ที่ชาวบ้านยอมลงขันจ่ายเงินนับแสนบาทเพื่อกู้ซากเรือโบราณนั้นเพราะต้องการปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ไปผุดไปเกิดหลังมีชาวบ้านที่หาปลาในแม่น้ำโขงมักได้ยินเสียงเด็กร้องไห้
คือวัตถุประสงค์หลักๆที่ชาวบ้าน
ครับ
ยินดีให้กู้นี่
ครับ
คืออันแรกคือเราต้องการทำบุญหาผู้ที่
ผู้ที่ตายในเรือ
ตายในเรือเสียชีวิตในเรือนะครับคือตรงนั้นเราเข้าใจว่าคนที่วิญญาณที่อยู่ในเรือนี่หกสิบเจ็ดสิบปีนี่
ครับ ครับ
มันคิดว่าจะมันจะทรมานพอสมควร
ครับ
คือเอาเหตุผลนี้มาพูดให้ชาวบ้านฟังเขาก็ยอมรับว่าเราต้องการจะทำบุญร่วมกัน
อืม
คนบ้านท่าไคร้คนจังหวัดบึงกาฬนี่
ครับ
พร้อมที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณที่อยู่ในเรือ
ครับ
ให้ไปผุดไปเกิด
จะเป็นความเฮี้ยนของวิญญาณหรืออาถรรพ์ของผีเฝ้าเรือกำปั่นโบราณหรือไม่ไม่มีใครตอบคำถามนี้ได้ชัดเจนแต่ชาวบ้านที่นี่ก็ได้นำพวงมาลัยและสิ่งของมาบูชาเซ่นไหว้เรือและบางคนมาบนบานขอโชคลาภเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อ
มาแล้วก็โอ้ยดี
ครับ
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบ้านเรา
ครับอืม
จ้า ที่เขาได้เขามาถ่ายรูปขอถ่ายรูปแล้วก็จะขึ้นในจอโทรศัพท์
ครับ
หวยตัวเลขตัวเบอร์ที่เขาได้นะ
อืม
ก็มีฝันว่าเด็กไปให้หวย
อืม
แล้วเขาก็ไปซื้อแล้วเขาถูกถูกเป็นแสนหลายแสนด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็มีหลายคนฝันต่างๆนานาแล้วก็ถูกเยอะ
อืม ครับ
แล้วเขาก็มาแก้บนด้วย
ครับ
เอาน้ำแดงเอาหมู
อืม
เอาไก่ไปถวายอย่างนี้นะ
ครับ
ถูกบ่อยด้วย
อืม
เรือกำปั่นโบราณลำนี้ถูกนำมาเก็บไว้เป็นอย่างดีตามความประสงค์ของชาวบ้านที่ต้องการให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำโขงแม้ว่าส่วนหนึ่งจะมีความเชื่อตามเรื่องเล่าที่มีการสืบต่อกันมา แต่หลังร่วมกันทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณเพื่อล้างอาถรรพ์ก็ทำให้คนในชุมชนลดความวิตกกังวลว่าจะเกิดอาเพศหรือเรื่องร้ายเกิดขึ้นเพราะได้ร่วมกันปลดปล่อยดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่กับสายน้ำให้ไปผุดไปเกิดไม่ต้องถูกกักขังเป็นผีเฝ้าทรัพย์อีกต่อไป
ทีมงานพิสูจน์ความจริงไม่มีเจตนานำเสนอเพื่อลบหลู่ความเชื่อของชาวบ้านแต่ต้องการสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวที่ถูกกล่าวขานเคียงคู่มากับการดำเนินวิถีชีวิตของชุมชนริมฝั่งแม่น้ำโขงถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล